ท่านหัวหน้าแก๊งมังกรดำมาที่นี่เพื่อดื่มชา เป็นแขกผู้มาเยือนที่หาตัวยากจริงๆ ไม่ต้องกังวลหรอกครับคุณลุง ผมจะมาเยี่ยมที่นี่บ่อยๆครับ ดิงยวน ผู้จัดการหอการค้าเมืองเอ็ก คุณคงจะยุ่งมากสินะ ทิ้งลูกหญิงก็ไปรบกวนคุณบ่อยๆ ลำบากคุณจริงๆ ก็ค่อนข้างยุ่งทีเดียวแล้วครับ เพราะผมรับลี่เวียนกลับมาบ้านแล้ว โอ้ แล้วทำไมทำแบบนั้นล่ะ ฮะ แน่นอนว่าต้องเป็นเพราะพี่กู้จิงเย่นะต้องการแก้แค้นการทรยศของเธอไง ผู้หญิงป่าเธอเล่วหางหญิงเธอ ไม่มีผู้ชายคนไหนบนโลกจะรักเธอหรอก จำใส่หัวไว้ซะ เธอคิดว่าเขารักเธอจริงๆอย่างนั้นเหรอ ก็เก็บเธอเอาไว้ ก็แค่เพราะว่าเธอยังมีค่าให้เขาใช้ประโยชน์ เขาเคยพูดกับฉันเองว่า เขาไม่มีความรู้สึกอะไรกับเธอเลยแม้แต่น้อย ผมไม่ได้มีความรู้สึกใดๆต่อลี่เวียน ผมขังเธอไว้เพื่อแก้แค้นเรื่องในอดีตก็เท่านั้น หลังจากลุงของผมเสียชีวิต ถ้าหอการค้าก็ตกไปอยู่ในมือของเธอ ถ้าสำคัญขนาดนี้ก็จะเป็นของสมาชิกการค้าเท่านั้น เมื่อผมได้ละ ผมจะนำมันมาให้คุณ แน่นอนว่ากู้จิงเย่ขังฉันไว้ที่นี่ต้องมีจุดประสงค์อื่นแน่ ยิ่งมีข้อมูลใหม่มากขึ้นก็ยิ่งจะดี น่าจะได้ข้อมูลเยอะทีเดียวจากปากของฮีโง่คนนี้ แย่เธอหน่อยดีกว่า โง่ๆแบบเธอเนี่ยต้องพูดออกมาอีกแน่ โอ้ เธอเพิ่งบอกว่าเธอเป็นแฟนสาวตัวจริงของเขา งั้นฉันมีบางเรื่องอยากจะถามนะ กู้จิงเย่เขาเคยมีอะไรกับเธอหรือยังล่ะ แกเอ๊ะแกแกพูดอะไรของแกนะ โอ้ แฟนสาวตัวจริงเหรอ ดูท่าทางแล้ว เธอคงไม่เคยมีอะไรกับกู้จิงเย่สินะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอล่ะ ฉันขอเตือนเธอนะ อย่าได้ทำตัวอวดเก่งเกินไป เธอเนี่ยนะ ไม่รู้อะไรเลย แต่ยังอ้างว่าเป็นแฟนสาวตัวจริงของกู้จิงเย่เนี่ยนะ ช่างน่าเสียดายจริงๆ ที่เธอไม่รู้เลยว่าทำไม ฉันถึงอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ <laughs> มันตลกมากนะ เธอคิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาดมากนักหรือไง ใครบอกว่าฉันไม่รู้ คุณกับพี่กู้จิงเย่นะเป็นศัตรูกันจะตาย เขาไว้ชีวิตคุณ ก็เพราะคุณเอาของสำคัญของเขาไป รู้ไว้ซะด้วยนะ แต่ดูตัวร้ายเหรอ ของสำคัญเหรอ เธอคิดว่าเธอแค่แกล้งแต่เป็นความจำเสื่อม ก็จะลบความแค้นที่เธอแทงเขาไปได้เหรอ กระดูกไหพาระของเขาแตก มีดของเธอนะแทบจะเอาชีวิตเขาไปแล้ว ฉันคิดจะฆ่าเขาอย่างนั้นเหรอ ทำไม เกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างจะจำไม่ได้เลยรรอยแผลที่รอยสักของเขาเป็นหลักฐานว่าฉันเคยแทงเขา ทุกคนพูดว่าฉันทรยศเขาทำร้ายเขา จริงหรือเปล่านะ ฉันเคยเป็นคนชั่วร้ายแบบนั้นมาก่อนเหรอ เธอคิดว่าทุกคนเรียกเธอว่ายีน่าเพราะว่าเธอแกร่งแกร่งเหรอ ทุกคนเนี่ยแค่เกลียดนิสัยของการตื้อไม่แปลกของเธอแค่นั้นเอง พี่ชายกู้จิงเย่ไว้ชีวิตเธอ ไว้เพราะสิ่งที่อยู่ในมือของเธอ ไม่งั้นนะเธอคงไม่มีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้หรอก ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะ ขอบใจเลย คุณกู้จิงเย่คงงานยุ่งมากจริงๆ งั้นผมไม่รบกวนคุณแล้วล่ะครับ เอ้ยได้คุยกับคุณหนุ่มๆสาวๆเนี่ยมันดีจริงๆ กู้จิงเย่ นายรู้ไหม ว่าอะไรคือสิ่งที่น่าชื่นชมในตัวนายมากที่สุด นายนะเหมือนลุงของนายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ทิ้งปัญหาไว้เบื้องหลัง ไม่ต้องกังวลนะลุงติง หลังจากที่มอบตราสีทิศให้กับคุณแล้ว ฉันจะฆ่าผู้หญิงคนนั้นด้วยมือของฉันเอง อืม ชานี่ยอดเยี่ยมจริงๆ ไม่ว่าใครจะผิด สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการรักษาชีวิตไว้ ถ้าฉันยังอยู่ที่นี่ต่อไป ฉันอาจจะตกอยู่ในอันตรายก็ได้ เออคุณทำอะไรเหรอ เก็บของทำไมเนี่ย ลี่วิเธอจะไปไหน กูจิงเย่ แฟนสาวตัวจริงของนายนะบอกให้ฉันออกไปจากที่นี่ แฟนเหรอ ผมไม่มีนะ จริงเหรอ อ๋อ เธอคนนั้นน่ะเหรอ เธอเป็นลูกสาวของหัวหน้าสมาคมการค้า เรารู้จักกันเพราะว่าเรื่องธุรกิจเท่านั้น ตอนนี้ฉันอาจจะจำอะไรไม่ได้ และฉันก็ไม่สนใจเรื่องชู้สาวและหนี้รักของคุณ กู้จิงเย่ คุณยังมีปลาตัวอื่นอยู่ในบ่อปลาของคุณ ฉันคงไม่ได้สำคัญอะไร ปล่อยฉันไปเถอะ เธอไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ฮะ ตั้งแต่ฉันความจำเสื่อม ฉันก็ถูกคุณขังไว้ที่นี่ และอ้างว่าเพื่อปกป้องฉัน คุณมีเป้าหมายอื่นใช่ไหม ที่ยังไม่ได้บอกฉัน แทนที่เราจะคาดเดาและระแวงกันแบบนี้ เรามาพูดกันตรงๆดีกว่าไหม แผลเป็นเนี่ย ฉันเป็นคนทำมันใช่หรือเปล่า เธอไปฟังใครพูดมาล่ะ กู้จิงเย่ อย่าปฏิเสธอีกเลย คุณเกลียดฉันใช่ไหม ผมไม่ได้เกลียดคุณนะ แล้วก็ไม่ได้โกรธคุณด้วย เรามาคุยกันดีๆ ได้ไหม กู้จิงเย่ ยังไม่ยอมรับอีกเหรอ กู้จิงเย่ เมื่อไรหัวใจของคุณเนี่ยจะซื่อสัตย์เหมือนร่างกายคุณสักทีนะ การควบคุมฉันไว้ในวิลล่านี้ มันทำให้นายพอใจมากเลยใช่ไหม นายมองฉันเป็นเหมือนนกขมิ้น สนุกกับอำนาจที่ควบคุมฉันทุกอย่าง มันไม่ใช่แบบนั้น ผมไม่ได้ ผมก็แค่อยากให้คุณ นี่เวยเชื่อผมสิ ที่ทำไปทั้งหมดนะผมหวังดีกับคุณนะ นายขังฉันไว้ในบ้าน บังคับให้ฉันกินยาที่ไม่รู้ที่มาทุกวัน ส่งลูกน้องที่ถือปืนจริงมาคอยดูฉัน ถ้าคุณเป็นฉันนะคุณจะคิดยังไง คุณทำแบบนี้ต้องการอะไรกันแน่ ปล่อยฉันไปสักทีเถอะ ถึงแม้ว่าผมจะกำจัดศัตรูที่ยิงคุณไปแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาทำร้ายคุณอีกหรือเปล่า ตอนนี้ข้างนอกยังไม่ปลอดภัยสำหรับคุณ ถ้าฉันอยู่ที่นี่ ฉันก็ต้องกินยาที่ไม่รู้ที่มาที่ไปทุกวัน และฉันเคยแทงคู่จิงเย่หนึ่งแผลเอาไว้ เรื่องนี้เป็นเหมือนระเบิดเวลา ระหว่างเราสองคน ฉันจะฟังคำพูดเขาอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ เมื่อไหร่ที่ฉันหมดประโยชน์เมื่อไหร่ เขาต้องแก้แค้นฉันแน่ ฉันต้องหาคนอื่นเพื่อยืนยันตัวตนที่แท้จริงของฉัน ออกไปข้างนอกอาจจะอันตราย แต่ฉันถูกขังอยู่ในกรงนี้ ก็จะถูกกู้จิงเย่ควบคุมและใช้ประโยชน์ การฟื้นฟูความทรงจำของฉันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย กู้จิงเย่ ตอบตกลงฉันเร็วๆเธอ ไม่งั้น ฉันก็จะตายอยู่ที่นี่ ฉันพูดจริงทำจริงนะ บอกให้ ไม่ อย่าเลย อย่าใจร้อน วางปืนลงก่อนเถอะ อ่ะ ตกลงก็ได้ ฉันจะให้เธอไป ในที่สุดก็ยอมแล้ว แต่ว่า คุณต้องสัญญากับผมเรื่องหนึ่งนะ เอ๊ะ อะไรอีกล่ะ แน่นอนว่าหางของหมาป่าไม่สามารถซ่อนไว้ได้ตลอดไป และจุดประสงค์ที่แท้จริงของมันกำลังจะถูกเปิดเผยแล้ว สัญญากับผมนะ ถ้าจะไปจากที่นี่ต้องดูแลตัวเองให้ดี ผมจะรอคุณอยู่ที่นี่ รอคุณกลับมา ขอโทษนะกู้จิงเย่ ฉันคงผิดสัญญาแล้วล่ะ นกกระมิ้นน้อยตัวนี้ ที่อยู่ในกรงขนาดใหญ่ มันจะไม่บินกลับมาอีกแล้ว ฉันฝันถึงบ้านที่มีสวนบ่อยๆ ในช่วงนี้ ฉันมีลางสังหรณ์ว่าถ้าฉันไปที่นั่นอีก จะต้องจำบางสิ่งบางอย่างได้แน่ ในฝันเนี่ยบ้านหลังนั้นตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเมือง ฉันขับรถมาจากโรงรถหลังวิลล่า รถคันนี้มีกระจกทึบ ไม่สามารถมองเห็นจากด้านนอก ฉันยังเอาปืนของกู้จิงเย่ติดมือมาด้วย ดังนั้นจึงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คุณสัญญากับผมว่าจะดูแลตัวเองให้ดี เมื่อคุณออกไปอยู่ข้างนอก ผมจะรอจนกว่าคุณจะกลับมา ผมจะรอคุณกลับมานะ เขาพูดจริงไหมนะ เรื่องทั้งหมดนะ เออเอ้ย ในวิลล่านั้น คนที่คอยดูอยู่ด้านนอกวิลล่าไม่น่าจะรู้ว่าฉันขับรถออกมา กู้จิงเย่คงไม่ใช้วิธีนี้แน่ ยกเว้น ยกเว้นว่าในวิลล่านั้นจะมีคนทรยศ เออ เกิดอะไรขึ้น มีใครมา เออ สวัสดี ลี่เหวียน